บ้างคะ
ครับ ในส่วนของโครงการจัดตั้งกองบริการวิชาการพัฒนาท้องถิ่นมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับ เราได้รับมอบหมายจากมหาวิทยาลัยให้เข้าไปขับเคลื่อนดำเนินงานโครงการตามพระราโชบายในพื้นที่ 3 จังหวัดนะครับ ซึ่ง ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ เราได้ขับเคลื่อนงานนะครับในเชิงของการแก้ไขปัญหาความยากจนของประชาชน ในเรื่องของการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชน เพื่อสร้างรายได้ให้กับประชาชนนะครับ ซึ่งกองบริการวิชาการก็ทำหน้าที่เป็นหน่วยประสานงาน หน่วยอำนวยการ และก็กำกับติดตามนะครับ โดยบูรณาการการเรียนการสอนกับศาสตร์และองค์ความรู้ภายในมหาวิทยาลัยนะครับ โดยมีอาจารย์นะครับจากสาขาต่างๆ ลงไปขับเคลื่อนนะครับดำเนินงานเพื่อให้ตอบโจทย์การพัฒนาของพื้นที่นะครับ ซึ่งในปี 2564 ที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิดนะครับ แต่มหาวิทยาลัยโดยโครงการจัดตั้งกองบริการวิชาการก็ได้ขับเคลื่อนงานมาโดยตลอดนะครับ โดยร่วมกับคณาจารย์ทุกสาขานะครับ ทุกคณะนะครับขับเคลื่อนการดำเนินงานนะครับ ซึ่งภาพที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นผลผลิตที่เกิดขึ้นจากการขับเคลื่อนงานด้านการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งวันนี้จริงๆเรามีผลิตภัณฑ์ค่อนข้างเยอะมากทั้ง 3 จังหวัด 13 พื้นที่นะครับ ใน 13 พื้นที่พระราโชบายของสุราษฎร์ธานีชุมพรและก็ระนองเนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์หรือ product เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อยากจะนำเสนอในส่วนของที่โดดเด่นนะครับ ที่เราไปยกระดับนะครับ อย่างเช่น ต้มโคล้งปลาเม็งตัวนี้นะครับ ต้มโคล้งปลาเม็งหรือ ผลิตภัณฑ์ที่เรายกระดับให้กับชุมชนบ้านห้วยทราย ซึ่งอยู่ที่บ้านนาเดิมทรัพย์ทวีสุราษฎร์ธานีเนี่ยก็เป็นปลาเม็งที่เลี้ยงในสุราษฎร์ธานี แล้วก็เป็นปลาเม็งเป็นพันธุ์ปลาที่กำลังจะหายไป แต่วันนี้เราเลี้ยงเองได้ ชุมชนเลี้ยงเองได้ แต่เรายกระดับด้วยการมาแปรรูปเป็น ปลาเม็งต้มโคล้งนะครับ ซึ่งง่ายนะครับ ในนี้ก็จะพร้อมปรุงเรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็จัดจำหน่ายโดยหมู่บ้านของบ้านห้วยทรายนะครับ ของผู้ใหญ่โตนะครับ อันนี้คือต้มโคล้งปลาเม็งนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีก signature หนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็ผลของผลงานของมหาวิทยาลัยที่โดยสาขา วิทยาศาสตร์การอาหารเนี่ยเข้าไปร่วมพัฒนาสูตรกับพื้นที่นะครับ แล้วก็จนได้มาเป็นแบบนี้ กับอันต่อไปก็คือในส่วนของแกงส้มกบนะครับ แกงส้มกบ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่ง product นะครับที่ เราไปพัฒนากับบ้านห้วยทรายนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ท่านก็จะเห็นภาพไปนะครับ นี่ก็คือแกงส้มกบที่เราช่วยกันพัฒนาร่วมกันนะครับ เพราะมีกลุ่มเลี้ยงกบที่บ้านห้วยทรายเช่นเดียวกันนะครับ เราก็มาแปรรูปโดยการทำเครื่องแกงทำแกงสำเร็จรูปอยู่ในกระป๋องเนี่ยครับ พร้อมปรุงนะครับ เข้าเวฟก็พร้อมรับประทานได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือแกงส้มกบสำหรับใครที่ชอบกบนะครับ ชอบกินกบนะครับ ง่ายสะดวกนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อมาทำเองให้ยุ่งยากนะครับ ด้วยสังคมยุคใหม่ที่ มันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรวดเร็ว ความเร่งด่วนชีวิตที่มันจะต้องเร่งรีบ เราก็ผลิต product เหล่านี้เพื่อมาจำหน่ายให้กับชุมชน โดยให้ชุมชนเป็นผู้จำหน่ายครับ นี่ก็คือ product ที่โดดเด่น ในปี 2564 แต่จริงๆแล้วยังมีผลงานมีชิ้นงานอีกเยอะแยะมากมายนะครับ มีไข่เค็มนะครับ อีกเยอะแยะเลยครับที่เราพัฒนาขึ้นมา ก่อนที่มหาวิทยาลัยจะลงเข้าไปขับเคลื่อนงานพระราโชบายในพื้นที่นะครับ สิ่งที่เราจะต้องคำนึงที่สุดก็คือ 1 ทุนและศักยภาพของพื้นที่ ในเมื่อแต่ละพื้นที่ที่เป็นพื้นที่พระราโชบายเนี่ยเราได้เห็นถึงศักยภาพและทุน เราก็จะรู้ว่าชุมชนเนี่ยต้องการที่จะพัฒนาและยกระดับอะไร เมื่อรู้ว่าชุมชนต้องการพัฒนาและยกระดับอะไรแล้ว เราก็ดูว่าศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมีอะไรบ้าง ความเชี่ยวชาญของอาจารย์ในมหาลัยมีอะไรบ้าง เราก็ดึงศักยภาพความเชี่ยวชาญของอาจารย์ภายในมหาวิทยาลัยเนี่ยลงเข้าไปร่วมในการขับเคลื่อนนะครับในเรื่องของการพัฒนา โดยใช้ทั้งงานวิจัย ใช้ทั้งงานบริการวิชาการนะครับ เพื่อไปต่อยอดองค์ความรู้ให้กับชุมชน ยกระดับมาตรฐานสินค้าให้กับชุมชน มันก็เลยกลายออกมาเป็นผลงานในปี 2564 ครับที่ท่านเห็น ก็เป็นที่แน่นอนละครับ เมื่อเราผลิตชิ้นงาน Product สินค้าเหล่านี้ออกมาได้แล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการขายและการตลาดนะครับ วันนี้ในภาพของมหาวิทยาลัยเองที่ช่วยชุมชนก็คือในเรื่องของ SRU Marketplace นะครับ นี่ก็คือช่องทางการขายการจำหน่ายที่เราดำเนินการอยู่ในตอนนี้นะครับ ในภาพของมหาวิทยาลัย แล้วก็อันที่2ก็คือเราไปสร้างองค์ความรู้ในเรื่องของการตลาดออนไลน์ ให้กับพี่น้องประชาชนตามกลุ่มต่างๆ ในพื้นที่พระราโชบายนะครับ อันนี้คือสิ่งที่มหาวิทยาลัยเตรียมความพร้อม และที่สำคัญนะครับ เมื่อเช้านะครับได้รับมอบนโยบายจากท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงอวนะครับ ซึ่งเป็นความร่วมมือที่ทางกระทรวงอุดมศึกษานะครับ ได้ไปทำความร่วมมือกับเซ็นทรัลนะครับ ซึ่งสุราษฎร์ธานีของเราก็มีเซ็นทรัล ฉะนั้นผลงานหรือ product เหล่านี้จากชุมชนก็จะถูกนำไปจัดที่เซ็นทรัล และก็มีการวางจำหน่ายที่เซ็นทรัล ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการติดต่อประสานงานนะครับ ซึ่งก็ถือว่าท่านไม่จำเป็นต้องเข้ามาซื้อที่มหาวิทยาลัยก็ได้ ท่านไม่จำเป็นหรือบางคนไม่สะดวกที่จะซื้อผ่านเพจ หรือซื้อผ่าน SRU Shop นะครับ แต่สะดวกที่จะไปช้อปปิ้งที่เซ็นทรัล สินค้าเหล่านี้ในอนาคตไม่ไกลข้างหน้า เราก็จะนำไปวางจำหน่ายที่เซ็นทรัลพลาซ่าสุราษฎร์ธานีครับ ในภาพของการดำเนินงานขับเคลื่อนงานโครงการจัดตั้งกองบริการวิชาการในฐานะหน่วยงานประสานงาน และก็ขับเคลื่อนการดำเนินงานนะครับ ในปี 2565 ที่เราวางแผนเอาไว้ก็คือ 1 ต่อยอดเพื่อการสร้างรายได้ให้กับประชาชนให้ได้ อันนี้คือแผนที่เราขับเคลื่อนงานต่อก็คือ Product หรือผลิตภัณฑ์ที่เราไปสร้างไว้ในชุมชน เราไปพัฒนาร่วมกับชุมชนเนี่ยหนึ่งต้องส่งเสริมในเรื่องของการขายการตลาดที่สำคัญ ในยุคปัจจุบันก็คือการตลาดออนไลน์ อันนี้คือมีความจำเป็น ฉะนั้น 1 ต้องสร้างองค์ความรู้ ต้องสร้างความเข้าใจให้กับชุมชนนะครับ อันที่2นะครับ มันมี product หรือมีหลายชุมชนที่มีกลุ่ม มีวิสาหกิจ มีอะไรอีกเยอะแยะมากมายในพื้นที่ แต่ยังไม่สามารถที่จะยกระดับ พัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวเองได้ วันนี้มหาวิทยาลัยเรายังมีศาสตร์ มีสาขาวิชาอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ที่จะลงไปให้บริการ ซึ่งเชื่อแน่ได้เลยว่าพันธกิจที่สำคัญของมหาวิทยาลัย 4 พันธกิจเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของการให้บริการวิชาการ อาจารย์ในมหาลัยต้องทำหน้าที่ในเรื่องของการให้องค์ความรู้ศาสตร์ที่ตัวเองมีเนี่ยไปบริการท้องถิ่น ฉะนั้นการบริการวิชาการให้กับท้องถิ่นกองบริการวิชาการก็จะเป็นหน่วยประสานงาน ในการที่จะให้เกิดการพัฒนาตรงตามความต้องการของท้องถิ่น อย่างที่ท่านเห็นในปี 2564 ก็จะเกิดลักษณะเช่นเดียวกัน ในปีหน้าหรือปีต่อๆไปสิ่งที่มหาวิทยาลัยจะพัฒนาก็คือในเรื่องของการยกระดับและต่อยอดในเรื่องของการสร้างรายได้ เพราะที่ผ่านมาเราเจอว่าประชาชนเนี่ยมี product ออกมาค่อนข้างเยอะ แต่ไม่รู้จะขายที่ไหน ไม่รู้จะขายยังไง สุดท้ายแล้วรายได้ก็ไม่ได้เข้ากระเป๋า ฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่กองบริการวิชาการจะต้องขับเคลื่อนต่อก็คือในเรื่องของการตลาดการขายและสุดท้ายแล้วเงินจะต้องเข้ารายได้เข้ากระเป๋าของพี่น้องประชาชนให้ได้ นั่นก็คือจะนำไปสู่ในเรื่องของการ ทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือบทบาทของโครงการจัดตั้งกองบริการวิชาการพัฒนาท้องถิ่นครับ